โอ้โหลุงไม่โยนใส่หัวผมเลยอะ
งั้นฉันขอโยนอีกรอบแล้วกัน
โอ้ยจะล้อเล่นเมาทีไรเนี่ยเก่าทุกทีเลยนะ
เมาแล้วทำไงวะฉันไปขอเงินแกมาซื้อไง
เออ ฉันไม่ได้ให้เงินลุงซื้อแต่ลุงเองก็ไม่ได้ใช้เงินตัวเองซื้อเหมือนกันใช่ปะ
แกพูดอะไรของแกวะ
เห็นชาวบ้านเขาว่ากันว่าเห็นตู้บริจาคที่วัดมีคนใจบาปที่ไหนไม่รู้มางัดไป ไม่ใช่ว่าลุงเหรอที่เอาไปอ่ะเห็นเข้าวัดบ่อยๆ
ก็ฉันไปจองศาลาแกไงปากดีนี่ไม่น่าแก่ตายหรอก
จะไปพร้อมกันไหมล่ะลุง
ฉันไม่คุยกับแกแล้วไปหาข้าวกินดีกว่า เฮ้ยนมขายอะไรวะงั้นเอาจานหนึ่ง
ท่าทางจะเมามากแต่แก่นี่ คุยคนเดียวก็เป็น
เมี่ยงหมูจานเท่าไหร่
กินก่อนก็ได้ครับลุงเรื่องเงินเอาไว้ทีหลัง
เออ ถ้าอร่อยฉันจะสั่งเพิ่มเยอะๆฉันน่ะมีเงินเว้ย ไอ้นายนะไอ้นายถ้าไม่รู้ทัน ไม่ใช่เข้าไปขโมยเงินวัดเหมือนกันหรอวะ
กินเมี่ยงหมูสู่สุคติให้อร่อยนะครับ
หมูชื่ออะไรวะประหลาด และตกลงกี่บาทไม่เห็นบอกเลย อ้าว ถามแล้วไม่ตอบมองหน้าหาเรื่องกันเหรอวะ รู้ไหม ตอนหนุ่มๆฉันโหดมากนะ ในคุกก็ผ่านมาแล้ว
ดีจังเลยนะ ที่ลุงผ่านมาได้ถึงทุกวันนี้ไม่ตายในคุกซะก่อน
คนอย่างฉันน่ะเหรอ นรกก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
แล้วลุงเคยได้ยินเรื่องอาหารมื้อสุดท้ายของนักโทษไหมครับ
สงสัยจะเมาแล้วก็เดินล้มหัวฟาดรั้วตายแน่เลย
เรียกมูลนิธิกับตำรวจหรือยังล่ะมะเดื่อ
ฉันเรียกไปแล้วนะจ๊ะป้า แต่น่ากำลังมาแหละ
มาทำอะไรที่นี่กลับบ้านได้แล้ว
เฮ้ยลุงเอกเป็นไรอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้พอเดินมาก็เห็นนอนตายอยู่ตรงเนี้ย
ไปเพิ่งกลับกลับบ้านไปกินยาด้วย
เมื่อวานฉันยังยืนเถียงกับแกอยู่แถวๆบ้านร้างเลยนะ
เห็นตำรวจเขาบอกว่าหัวใจล้มเหลวอ่ะ
ก็น่าจะกินเหล้าเยอะแหละ เห็นตำรวจเขาตรวจสอบแล้วนะว่าแกเป็นคนขโมยเงินวัดจริงๆอ่ะ
ลุงนะลุงอยู่มาจนถึงป่านนี้ได้ไงเนี่ย
ว่าแต่แกเหอะทำงานเป็นไงบ้างวะดูเหนื่อยๆนะช่วงเนี้ย
อืมก็เครียดแหละตอนนี้ทำได้แค่รับจ้างรายวันเพิ่งก็ยังมาเป็นแบบนี้อีก
แต่เพิ่งเป็นมะเร็งในระยะที่รักษาหายได้ไม่ใช่เหรอ
ค่าใช้จ่ายมันเยอะว่ะ ทั้งค่าเดินทางค่ายา พึ่งเองก็ดูไม่ค่อยมีกำลังใจเลย เอาแต่บอกว่ายังไงก็ต้องตายอยู่ดี ฉันเองก็พลอยจิตตกไปด้วย ใจไม่สู้เลยว่ะ
มันก็ทำใจยากอะเรื่องแบบนี้ ค่าใช้จ่ายมันเยอะใช่ไหม ทำไมไม่กลับมาทำงานกับฉันล่ะ
ฉันไม่อยากเอาตัวเองไปเสี่ยงแล้วว่ะ ฉันมีกันแค่สองคนพี่น้องอ่ะ
ก็เพราะว่าน้องแกเป็นอย่างนี้ไง ไม่ต้องรีบหาเงินเหรอวะ ตอนนี้ทางสะดวกกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะเว้ยเฮียเขาต้องการคนเพิ่มด้วยอ่ะ กลับมาทำดิ
อืม ขอคิดดูก่อนแล้วกัน
ช้าจังอะพี่ ผมรอตั้งนาน
โทษทีพอดีเพื่อนมันเบี้ยวอ่ะรู้งี้มาส่งเองแล้ว
ล็อตนี้ดีใช่ไหมพี่
เออพี่รับประกันเลย
โอเคพี่ งั้นผมไปก่อนนะ
เมี่ยงหมูครับ
บ้านล้างนี้มีคนมาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย นี่แกจะเรียกฉันทำไมวะขัดจังหวะ
ขอโทษด้วยนะครับ แต่ผมแค่อยากให้คุณมากินของอร่อย
ของอร่อยอะไรให้กินฟรีหรือเปล่า
เมี่ยงที่ร้านผมไม่ได้จ่ายด้วยเงินครับ ลองกินดูสิครับ จานเนี้ยผมจัดเพื่อคุณโดยเฉพาะ หวังว่าจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่อร่อยนะครับ
ฮัลโหล เอาของเพิ่มเหรอ เออเออ มาแถวบ้านล้างดิ
ไอ้นายเนี่ยนะครับเจ๊ตายแล้ว
จ้ะเห็นว่าเจอตำรวจล่อซื้อนะแต่มันดันไปยิงต่อสู้เขาก็เลยถูกวิสามัญตายตรงบ้านร้างนั่นแหละ
แล้วนอกจากนายมีคนอื่นไหมครับ
อืมก็ไม่มีนะก็มีแต่นายนั่นแหละแต่ก็ช่างเถอะมาคุยเรื่องของเราดีกว่า ขอให้ตรงเวลาแบบนี้ตลอดนะ
พึ่ง ยาน่าจะหมดได้แล้วนะ แต่ทำไมยังเหลือเต็มแผงเลย
พึ่งไม่อยากกินอ่ะ ยังไงพึ่งก็ต้องตายอยู่ดี
อย่าพูดแบบนี้สิ พึ่งยังรักษาให้หายได้นะ
พึ่งสงสารพี่อ่ะ พี่ต้องทำงานหาเงินมาเลี้ยงพึ่งคนเดียว
พี่ทำได้ แต่ถ้าพึ่งสงสารพี่อ่ะ พึ่งก็ต้องกินยารักษาตัวเองตามที่หมอสั่งนะ
แม่รอหนูหน่อยนะ อีกไม่นาน หนูจะไปหา ตอนนี้ฉันมาซื้อข้าวที่ร้านพี่มาเดือ เดี๋ยวฉันซื้อข้าวกลับไปฝากนะ จ้ะพี่
วันก่อนอ่ะฉันไปคุยกับเจ๊แหม่มมาเขาบอกว่าไปกินเมี่ยงหมูที่บ้านร้างนั้นมา
เจ๊แหม่ม ที่เพิ่งตายเมื่อเช้าวะเหรอ
ใช่แกบอกว่าเมี่ยงหมูนั่นน่ะอร่อยมากฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะ ไอเดฟที่มันลดความตายเมื่อวันก่อนอ่ะมันก็ไปกินเมี่ยงหมูมาเหมือนกันนะ
ว้าย งั้นคนที่ได้กินอ่ะก็ต้องตายทุกคนเลยอะสิ
เห็นเขาบอกกันว่าคนที่ขายเมี่ยงหมูอ่ะเป็นยมทูต ใครที่ไปกินเมี่ยงหมูที่บ้านร้างนั้นอ่ะวันต่อมาก็จะตาย
แสดงว่าคนที่เจออะต้องดวงถึงฆาตแน่เลยแล้วถ้าฉันเจอบ้างอ่ะจะเป็นยังไงวะ
นี่ที่เขาพูดกันมันคงจริงสินะ
มาทำอะไรที่นี่ครับ
เมี่ยงหมู นี่ท่าน ท่านเป็นยมทูตตามที่เขาว่าจริงๆใช่ไหม ท่านมาให้ฉันเห็นแบบนี้ แสดงว่าตัวฉันเองก็ถึงฆาตแล้วเหมือนกันสินะ
ใครบอกคุณ ว่าคนถึงฆาตจะได้เจอผม
ตกลงท่านเป็นยมทูตจริงๆใช่ไหม พาฉันไปสิ เอาฉันไปเลย ฉันไม่อยากอยู่แล้วอ่ะ
ทำไมถึงคิดว่าการตายมันง่ายอย่างนั้นล่ะ
เพราะว่ามันไม่ง่ายนะสิ ฉันถึงไม่ลงมือทำเอง ฉันสงสารพี่ ต้องมาคอยลำบากดูแลฉัน
แล้วคุณไม่รู้เลยเหรอ ว่าพี่ชายของคุณเขาอยากมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อคุณ
ถ้าฉันกิน ฉันจะตายใช่ไหม
มาที่นี่เพื่อจะมากินเมี่ยงไม่ใช่เหรอ
อร่อยมาก
กลับไปได้แล้ว ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณ มันยังไม่ถึงเวลา
แต่ท่านคะ
พึ่ง มาทำอะไรที่นี่เนี่ย คิดจะทำอะไร แล้วจะมาหาใคร
แล้วพี่รู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่อ่ะ
กลับบ้านเถอะนะ
แล้วไม่รู้เลยเหรอ ว่าพี่ชายของคุณเขาอยากมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อคุณ
เรามีกันแค่สองคนพี่น้องนะ อย่าทำให้พี่เป็นห่วงสิ
ค่ะพี่การ ฉันขอโทษนะ
เออเออกำลังไปแล้ว ให้ฉันเอาของไปให้ก่อนใช่ปะ เออ โอเค
เหมือนคุณยังไม่ได้ทานอะไรมานะครับ แวะทานเมี่ยงหมูร้านผมสักหน่อยไหม
ผมเอากลับบ้านที่หนึ่งแล้วกันครับ จะเอาไปฝากน้อง
ขอโทษด้วยนะครับ เมี่ยงหมูของผมอะสำหรับทานที่ร้านเท่านั้น รับสักหนึ่งที่ไหมครับ ลูกค้าเลือกได้ว่าจะรับหรือไม่รับ เอางี้ งั้นผมจะลองจัดอาหารให้ลูกค้าดูก่อน แล้วลูกค้าค่อยคิดว่าจะกินหรือไม่กินดีไหมครับ
ก็ได้ครับ ดูน่าสนใจดี
คุณเคยได้ยินเรื่องอาหารมื้อสุดท้ายของนักโทษในคุกไหมครับ มันเป็นมื้อที่นักโทษจะได้สิทธิ์เลือกอาหารที่อยากจะกิน แต่มันน่าเศร้านะครับ ถึงแม้อาหารจะอร่อยแค่ไหน แต่ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้ลิ้มรสมัน บางคนต้องกินทั้งน้ำตา หรือบางคนสั่งมาเยอะแยะน่ากินแค่ไหน แต่ถึงเวลากลับกินไม่ลง คุณเองก็เลือกอาหารที่อยากกินได้นะครับ แต่เชื่อผมสิ คุณไม่อยากเลือกเมี่ยงหมูเป็นอาหารมื้อสุดท้ายหรอกใช่ไหมครับ
ฮัลโหล
พี่กันกลับบ้านตอนไหนเพิ่งทำกับข้าวไว้รอแล้วนะ
เออเออเดี๋ยวพี่รีบกลับ เออขอโทษนะครับ พอดีน้องผมก็ทำกับข้าวไว้แล้ว
ไม่เป็นไรเลยครับ
ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับ พอดีว่าผมต้องไปแล้วน้องรออยู่
ขอบคุณครับ ที่ไม่อุดหนุน
พี่กันแล้วตกลงรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่
เออ พี่เดาเอาอะไปกันเถอะ
ไว้ถึงเวลาเรามาเจอกันอีกนะ
จ่ายยอดนี้เลยเหรอ
ครับ ตอนนี้ผมได้งานประจำแล้ว เลยอยากปิดหนี้ไวๆครับ
ได้งานแล้วใช่ไหม ดีใจด้วยนะ
ขอบคุณนะครับเจ๊ที่ช่วยเหลือผมตอนที่ผมลำบาก
ป้าแตนสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เพิ่งดูแข็งแรงขึ้นนะ เป็นยังไงบ้าง
หาหมอล่าสุดเขาบอกว่าดีขึ้นแล้วค่ะ ได้กินยาน้อยลงด้วย
ค่อยๆรักษาไปนะ เดี๋ยวก็ดีขึ้น งั้นป้ากลับก่อนนะ
พี่กัน ตอนนี้เพิ่งแข็งแรงแล้วนะ ออกไปทำงานช่วยพี่ได้แล้ว
ได้สิ แต่ห้ามทำงานหนักนะ เรายังไม่ได้หายขาด
ขอบคุณนะพี่กันที่ดูแลน้องคนนี้อย่างดี แล้วก็ขอโทษด้วยที่ก่อนหน้านี้ทำให้ลำบาก
ก็เรามีกันอยู่แค่สองคนนี่ พี่สู้เพื่อพึ่ง พึ่งก็ต้องสู้เพื่อพี่ด้วยนะ
ได้เลย
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ไอ้สารเลวเอ้ย ขอให้นรกมารับตัวแกไป
เฮ้ย รู้งี้ก็ชากสร้อยด้วยกว่า มีแค่นี้เอง
สวัสดีครับ คุณผู้ชาย รับเมี่ยงหมูสักจานไหมครับ ได้เวลาอาหารมื้อสุดท้ายแล้วครับ